อาจารย์เนี่ยก็แซบหลายกว่านั้นอีกครับพี่น้องครับเพราะว่าโรงเรียนศรีสะเกษนำร่องลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับ เมื่อวานนี้ก็เปิดเทอมวันแรกทั่วประเทศเลยครับน้องนุ่น
ค่ะโอ้โฮ
นะครับ โรงเรียนทั่วประเทศเนี่ยครับก็จะต้องดำเนินตามนโยบายที่ว่าลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ที่ศรีสะเกษครับโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยครับก็จะเป็นโรงเรียนนำร่องนะครับในการดำเนินตามนโยบายนี้นะครับในระดับในระดับมัธยมต้นนะครับปรากฏว่าบรรยากาศในการเรียนการสอนนี่เป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะครับท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะครับนายนิยมรอดเนียมนะครับ ท่านก็บอกว่าโรงเรียนของเราเนี่ย จริงๆได้จัดการเรียนการสอน ตามนโยบายที่ว่าลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เนี่ยเราโรงเรียนเนี่ยเขาทำมาเป็นสิบปีแล้วนะครับแต่ว่ามันเน้นเอามากๆก็ตอนนี้แหละเพราะเป็นนโยบาย
ค่ะ อืม
นะฮะคือพื้นฐานวิชาพื้นฐานนี่ทุกคนต้องเรียนให้ครบหมดเลยวิชาพื้นฐานเนี่ยเรียนให้ครบทุกวิชาทุกคนต้องเรียนให้ครบนะครับวิชาสาระนะฮะแล้วก็มาเพิ่มในเรื่องของความถนัดความสนใจทีนี้การที่ว่า เพิ่มเวลารู้เนี่ยอาจารย์เขาเน้นการเรียนรู้ออนไลน์
ค่ะ
เรียนได้ทุกที่
อืม
เรียนได้ทุกเวลา
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กนักเรียนที่โรงเรียนเนี่ยก็จะจัดเวลาเรียนว่าจะวางแผนอนาคตในการเรียนของตัวเองเนี่ยอย่างไร
ค่ะ
จะไปเรียนต่อที่ไหนอย่างไรเนี่ยวางตารางได้ชัดเจนที่สุดเลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหแข่งขันกันเอาเป็นเอาตายน้องนุ่น
ค่ะ
คือกะว่าคือสอบอย่างเดียววิชาการอย่างเดียวประเภทบันเทิงความรู้อื่นๆความถนัดเนี่ยไม่มีเลย
อืม ถูกลืมไป
ถูกลืมไปจึงไปเน้นการสอบแบบเอา เกรดเอาอะไรอย่างเดียวคือถึงขนาดที่ว่าเวลาสอบนี่บางคนเนี่ยสอบไปบอกว่าสอบได้อย่างสกปรกดีกว่าสอบตกอย่างขาวสะอาด
อา
นะ เอาแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้น
ก็เลยยอม ทำยังไงก็ได้เพื่อให้
อ่า ผ่าน
ผ่าน
อ่าแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้เน้นตรงนั้นอย่างเดียวเพิ่มเวลาในการรับรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะนางสาวทิติการภาคเพียรอายุสิบห้าปีม
ค่ะ
หกทับสี่เขามีความรู้สึกยังไงกับการทำนโยบายแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงของน้องเขาสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
มีสาระเพิ่มเติมว่าใครจะลงใครจะว่างอะไร แล้วแต่นี่คือเด็กกำหนดเองหมดเลย และเด็กส่วนใหญ่ที่เขาจะลงคือเขาแค่จะลงลงพอให้เขาอยากลงหรืออยากเรียนไม่ยากเกิน แล้วมันจะมีส่วนมากจะมีเวลาว่างเยอะมาก แล้วพอเวลาว่างเยอะมากส่วนใหญ่หนูก็เห็นแต่ว่าเขาก็ไปเล่นบอลกันอย่างที่เห็นทั่วไปหรือไม่ก็นั่งที่จะแบบทำงานค้างหรืออ่านหนังสือ บางคนก็เข้าห้องสมุดไปเฉยๆ
อืมแต่อันเนี้ยอันนี้สำคัญนะคะ
ครับ
แล้วแต่คนจะเลือกอันเนี้ยตอนที่นุ่น
ใช่ อืม
อยู่สมัยอยู่มัธยม
อ่า
ก็มียอมรับว่าเริ่มเริ่มมีตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้เป็นนโยบายชัดเจนแบบทุกวันนี้
ครับ ครับ
นะคะ แต่ว่าก็จะมีเหมือนเป็นวิชาเพิ่มเติมเลือก
อืม
เหมือนเป็นชมรมนะคะ
อืม
ให้เด็กๆเนี่ยคือได้เลือกเรียนในสิ่งที่เขาอยากจะเรียนเอง นั่นหมายความว่าเราเป็นคนที่กำหนดหลักสูตรของเรา
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยโอเค
อืม
ครึ่งวันเช้าหรือค่อนวันเนี่ยเราต้องเรียนวิชาการ
ครับ
แต่อย่างน้อย สองสาม ชั่วโมงก่อนจะเลิกเรียนเนี่ยนะคะเราได้เลือกในสิ่งที่เราชอบ
ครับ
แล้วแต่คนบางคนก็กีฬา
ครับ อ่า
ดนตรี ภาษาศิลปะ
อ่า ใช่
ทั้งหมดนี่นุ่นเชื่อนะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นทักษะบางอย่างที่พัฒนาสมอง
ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะคะคือเหมือนกับใช้ชีวิตได้
ครับ อืม
ในการเอาไปประกอบอาชีพ
แต่แต่ยุคอาจารย์นี่แบบหนักเลยนะน้องนุ่นนะฮะแบบเรียนเอาเป็นเอาตายเลยแบบการบ้านคือยาพิษเสาร์อาทิตย์คือสวรรค์เลยอ่ะ
ค่ะ อืม โอ๊ยตายตาย
เอออย่างนั้นเลยนะเออ
นี่ก็เปลี่ยนไงให้แบบว่าโรงเรียนนี่แหละเป็นสวรรค์ของเด็กอยู่ดี
เออ
เหมือนได้มาแล้วก็ได้ทำอะไรที่ชอบ
ใช่ ใช่
นี่อันนี้ก็ยอมรับเรื่องที่ก็แซ่บเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะคะเป็นเรื่องแซ่บของเด็กๆทั้งนั้นเลยที่หยิบมาฝากกันในช่วงแรก่นะคุณผู้ชมคะ
ใช
แต่ยอมรับว่าแซ่บนี่เนาะก็ไม่ได้หมายถึงว่าเด็กอย่างเดียว
อืม
ถ้าแซ่บที่เป็นอาหารเนี่ยบางทีบางคนก็ชอบ
โอ
ชอบอะไรแซ่บๆอย่างนี้เชื่อว่าหลายคนเป็นเหมือนกัน
้ ฮะ
แต่บางทีแซ่บไปแซ่บมาแซ่บจนเพลินหรือเปล่า
อืม
กินเพ